ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะเข้ามาอัปเดตความรู้สึกของคนในใจลูกๆกันนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ เป็น random เป็นการทำนายไพ่โดยภาพรวมนะคะ ทุกคนนะ เอาละถ้าพลังงานไพ่ออกมาตรงออกมาดีนะคะ ก็น้อมรับคำทำนายกดแชร์กดใจเป็นเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะ ถ้าพลังงานออกมาไม่ตรงนะคะ หรือพลังงานเป็นด้านลบพลังงานไม่ดีนะคะ อย่าคิดมากนะคะ ลูกๆนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่หลุดอีกแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้คนในใจของลูกๆนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ เรามาอัปเดตความในใจของเขากัน โอ้โห ใบแรกก็แบบเนาะ เออ มีความสุข แฮปปี้ ว้าว ตายแล้วลูกๆ <laughs> มีไพ่แต่งงานด้วยอ่ะ โอ้ย นะ เอาล่ะ ใครนะคะ ตอนนี้ที่แต่งงานหรือเพิ่งแบบลั่นระฆังวิวาไป เพิ่งแต่งงาน เพิ่งใช้ชีวิตคู่กันนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขามีความสุขมากๆเลย กับการที่มีลูกๆอยู่นะคะ ไพ่มันมีสองความหมายด้วยกันนะคะ ลูกๆนะ นี่คือแบบ อ่า เป็นความหมายที่หนึ่งที่อาจารย์แม่จะอ่านนะคะ เขามีความสุขนะคะ ลูกๆดูแลเขาเป็นอย่างดีอะนะคะ เออ ส่วนความหมายที่สองคือ เขามีความสุขนะ กับการมีลูกๆ แต่เขากลัว เขากลัวการแบบ การที่จะต้องแต่งงาน การที่จะต้องแบบมีครอบครัว การที่จะต้องมีใครอีกคนนึง เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ซึ่งเขามองว่าเขาขอเวลาวางแผนอนาคต ขอเวลา เอ่อ ก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่ง เอิ่ม อย่าเพิ่งแต่งงานในตอนนี้ได้ไหม ขอเวลาเขาก่อน เออ นี่คือความคิดของเขา คนในใจของลูกๆในตอนนี้ ความหมายไพ่นะคะ อ่านได้สองแบบนะ แล้วยังไงต่อล่ะ เออ ไพ่ดีนะ แม่บอกว่าเป็นไพ่เป็นพลังงานที่ดีนะ แล้วยังไงต่อ นะคะ มาดูกัน เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงล่ะ โอ้ ตอนนี้มีไพ่ของพลังงานลบเข้ามาด้วยนะ เออ โอ้โห ลูกๆเป็นพลังงานหน้าไพ่ที่ดีมากๆเลยน่ะ เขามองว่านะคะ เขาคิดและรู้สึกว่า เรื่องราวอะไรก็ตามที่เคยทะเลาะกันที่เคยบาดหมางใจกันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการหึงหวงนะคะเรื่องที่เขาแอบไปมีใครหรือคิดว่าเขามีใครน่ะเขาบอกตรงๆนะคะเขาอยากจะบอกลูกๆอยากจะอยากจะให้ลูกๆเข้าใจเขานะคะว่า เขาน่ะมีความรักความจริงใจให้ลูกๆคนเดียวลูกๆคือ ความหวังของเขาคือคนนะคะที่เขาเนี่ยอยากจะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยในอนาคตนะคะเรื่องราวอะไรในอดีตนะคะที่ทำให้ลูกๆสะเทือนใจแล้วก็ฝังใจมาในตอนปัจจุบันเนี่ยเขาอยากให้ลูกๆเนี่ยนะคะลืมมันไปแล้วเข้าใจเขาเสียใหม่นะคะโอ้โห กดรับพลังงานกันเลยค่ะยินดีด้วยนะคะทุกคนพลังงานไพ่ดีมากใครอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยเลยนะคะนี่นี่นี่